อ๋อ เกมเริ่มแล้วจ้า วันนี้ฉันจะมาตามล่าหาคนใจร้อนทั้งสี่คน แกนะแก ต้องหาทางเครื่องนี้ก่อน เฮ้ย มีไหมมีหูขึ้นด้วยสาวมีหูขึ้นค่ะสาว แหมอยู่ไหนมีรอยเท้านะคะใครอยู่ข้างหน้าคะใครคะนางแพทย์สยาเหรอ อืมตีไม่โดน พับไหมไม่พับเลยกูไม่ได้ตีว่าเหวี่ยงจริงเลย หมุนหมุนฟาดไปหนึ่งแปะแหมทำเป็นหมุนหมุนได้ไม่เยอะหรอกจ้าสาว ตามไปค่ะคุณยายตามไป โอ้ยคุณยายไม่ได้ต้องคุณย่าแมรี่ค่ะคุณย่าไม่ใช่คุณยายนะสาวพับไหมพับแล้ว เปิดกระจก น้องปกติว่าอย่างนี้ติติไม่โดน ว้าไปหาจ้า ก็มาสิคะ อีแพทมึงก็หยุดวิ่งสักทีสิมึงเป็นนักวิ่งโอลิมปิกสี่คูณร้อยเลยไงเหี้ยล้มไปเลยมันหน้ามาก แหม ทำเป็นวิ่งนงวิ่งหนีน้อยฉันตีธรรมดาก็จบละ ก็ นั่งลงไปเลยสิคะ อืม ใครคือผู้รายต่อไป ใครจะเป็นศพรายต่อไป ฟิง เผยตัวตน เอ้าไม่ได้เผยหรอเอ้ามันไม่ติดหรอ ก็ไม่รู้ เผยตัวตนใครน่ะนาอีฟเหรอ อืมว่าตีเราจริงๆเลยตีใครก่อน หมุนกระจกหาคนร่าง ว่าตีมัวจริงๆเลย อยู่ไหนละ ไหนละ ไม่รู้กูจะเฝ้ากูจะเฝ้าค่ะกูไม่ตามกูจะเฝ้า มีใครจะมาช่วยกันหรือเปล่า เธอจะทิ้งน้องแพทจริงๆเหรอแพทจะตายแล้วนะมาช่วยแพทหน่อยไหมแพทยังไม่ได้เล่นเลยนะ มาช่วยแพทก่อน ฉันบอกให้มาช่วยน้องแพท อะไรอะตีอะไรอะ อืมไม่มีคน อุ้ยเสร็จสองเครื่องเลยวาบหาคนร่างแพทตายแล้วก็มานี่เลยจ้ะใครจะเป็นศพรายต่อไป อืมรอยเท้าที่เห็นรอยเท้านะ คุณย่าไม่ได้ใส่แว่นคุณย่าก็จะตาเบลอนิดหน่อยแต่ก็เห็นรอยเท้าอยู่นะคะสาว คุณหมอเหรออีหมอเถื่อนมานี่หมอเถื่อนมาให้ฉันฆ่าซะดีๆอีหมอเถื่อนหยุดดิหยุดวิ่ง มึงเป็นหมอหรือเป็นนักวิ่งไงอีดอก บอกให้หยุดไง บอกให้หยุด อืมอ้อมเก่งอ้อมเก่งกูบอกให้หยุด หยุดกูบอกให้หยุดสิอีหมอมาทำเข็มตกไว้แล้วมึงจะไปช่วยคนไข้ยังไงล่ะ อีหมอกูบอกให้หยุดหยุด อีหมอหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ กูบอกให้หยุดกูก็ตีไม่โดน กูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไร อย่าลกค่ะอย่าลกใจเย็นๆค่ะสาว ตามหมออีหมออีหมอหยุดมึงทำเข็มตกไว้ หยุดกูมาคืนเข็มเฉยๆค่ะหมอกูบอกให้หยุดวิ่งหยุดวิ่ง อีเวนนี่ บอกให้หยุดก็ไม่หยุดปีนหน้าต่าง เนี่ยเป็นหมอหรือเป็นลิงวะเนี่ยฮะ ปีนป่ายเก่งพับไม้เก่งแหม เอาใครน่ะคิดว่าไม่เห็นเลย เอ้ยอีอีหมอมาทำร้ายคนไข้อย่างนี้ได้ยังไงฮะอีหมอเถื่อนกูจะแจ้งความจับมึงข้อหาทำร้ายร่างกาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ฟาดสมน้ำหน้าไว้อีหมอเถื่อนตายหาไปเลยค่ะ เชฟ ขึ้นมาค่ะจิกหัวมันขึ้นมาแล้วก็ไปเก้าอี้ตรงนั้นแล้วกันนะคะ เฮ้ยแถวนี้มีหูอ่ะ มีหูขึ้นค่ะมีหูขึ้นช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ จะมีคนมามูลี่ hunter แน่นอนค่ะว่ามีหูขึ้นค่ะ ฟิงเผยตัวตนมีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าตีไปก่อนเอาตีตรงเก้าอี้ เอา เอา ใครมาช่วยน่ะ เอา hunter เล่นเอ๋อมากค่ะสาวหมายถึงกูนี่แหละเล่นเอ๋อมากอีหมอหยุดก่อนมึงทำไมตกไว้ สมน้ำหน้า ตุยไปเลยสิคะ พังก่อนแม่ hunter ระเบิดเป็นปวกค่ะแทะไม้เก่ง ไปนั่งที่เดิมนะคะ มานั่งที่เดิมก่อนนะคะ มานั่งที่เดิมก่อนค่ะนั่งลงไปค่ะอีหมอ ยังไม่คิดอีกเหรอ ตายยากตายเย็นนะใครน่ะอีหมอเถื่อนอีหมอเถื่อนสองคนมาช่วยกันแล้วค่ะคุณตำรวจหมอเถื่อนมันจะไปทำอ้าวช่วยเพื่อนไม่ได้ <laughs> อ้าวแล้วกูตีไม่โดนมึงก็ช่วยเพื่อนไม่กูตีไม่โดนอืมก็ตายไปเลยสิคะ แล้วนาอีป้าทำไมดีเนี่ย นาอีตัวสุดท้ายด้วย คิดก่อน อีนี่นั่งไปก่อนนั่งไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งมานะ อีนาอีอย่าเพิ่งมาค่ะสาวอ๋อน่าจะไม่มาเดี๋ยวอีน่าจะเทเพื่อนละ เผยตัวตนแล้วก็วาร์ปหาคนร่าน ไม่มาหรอก teleport ก่อน อืม หาคนร่านก่อนค่ะแถวนี้ ไม่มีหูนะคะ เอ่มอยู่ไหนเนี่ย อีน่าอีบอกมามันทำปลอกแขนตกไว้ค่ะ ปลอกแขนไม่อยู่กับกูค่ะมึงมาเอาปลอกแขนก่อน นาอีฟจ๋า เดี๋ยวมันกลับไปช่วยกัน โอ้ my god จริงแท้แน่นอนเอ๊ะหรือเปล่า วาร์ปหาคนร่านก่อน เดินค่ะเดิน คุณย่าเดินเดินให้เร็วกว่านี้ไม่ได้ยังไงล่ะ เอ่ม อยู่ทางไหนเนี่ย หมอก็น่าจะตายแล้วอะ น่าจะมาช่วยทัน โอ้ย วาร์ปไปก่อน โอ้ยไม่อยู่ทางนั้น อืม หยุดก่อนค่ะคุณทำปลอกแขนตกไว้ค่ะคุณผู้ชาย มึงทำปลอกแขนตกไว้ค่ะอีดอก มานี่ มามาเที่ยวกุฏิอะไร ไปนู่นแล้วจ้าสาวไปแล้วมันไปนู่นแล้ว มานี่ก่อนสาวสาวหยุดก่อนค่ะสาวสาวหยุดก่อน เอาหาย โอ้ยอีกระเทยเล่นเอ๋อมาก อยู่ตรงไหนคะสาว น้องมันหายมันหายแล้วมันก็ลงไปแล้วกูเล่นอะไรของกูเนี่ย กูทำอะไร แต่ไม่เป็นไรกูชนะค่ะสวย